บางครั้งบางคราวเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องการใช้ชีวิต และ เรียนรู้เรื่องธรรมชาติให้มากขึ้นนะคะ ธรรมชาติสอนให้เราได้ พิจารณาถึงความ เกิด และก็ เสื่อม ดับ ความเป็นพลังบวกและพลังลบจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวเรานะ สิ่งที่มันเป็นไปได้ในความเป็นมนุษย์เราคือใช้จิตสภาวะจิตของเราเนี่ยสะสม หน่วยกิตดีๆสะสมพลังบวกที่ดี ไม่ว่ามรสุมหรือ พายุจะซัดกระหน่ำ กับชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่านยังไงก็ช่างนะคะ มันทำให้เราได้มองเห็นถึงความเป็นจริงความเป็นไป ในระดับหนึ่งของความเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเรา มีทั้งบทเรียนที่ดีและบทเรียนที่ร้ายๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีสมดุลมีปรับสมดุลของมันอยู่แล้วเนาะ เป็น ความที่เรามองเห็นในเรื่องสัจธรรมของความเป็นไปได้ ระหว่างที่เรายังเริ่มต้นหรือตั้งอยู่เราประคองความ พลังบวกหรือความดีนั้นได้นานไหมนะคะ บางคนสร้างความดีมาเยอะ ทุ่มเทมากมายแต่ เราทุ่มเทผิดเวลาทุ่มเทผิดสถานการณ์ทุ่มเทกับคนที่ผิด จังหวะนะคะ ก็จะเป็นความล้มเหลว ไม่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าเราทุ่มเทกับสิ่งที่มันกำลังที่เป็นความตั้งใจความหวังของเราจังหวะใช่ กาลเวลาใช่สถานที่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างจะดี มันไม่จำเป็นต้องทำให้เราขวนขวายอะไรมากมายเลยนะคะ การใช้ชีวิตในแต่ละครั้งแต่ละหนของการดำรงอยู่ของ สรรพสิ่งและชีวิตเราสรรพชีวิตสรรพสัตว์ด้วยนะคะ สิ่งที่เราเห็นความเจริญเติบโตของแต่ละอย่างแต่ละ เรื่องราวที่ มีอยู่รอบๆตัวเรา สามารถเป็นทั้งครูนะคะเป็นทั้ง ความจริงที่อบอุ้มห่อหุ้มพวกเราไว้นะคะ ถ้าไม่มีดีจะรู้หรือว่า มีร้ายนะคะถ้าไม่มีเสียหรือ จะรู้หรือว่าได้นะคะ เพราะว่ามันมีสองอย่างเท่านั้นนะคะ ดีกับไม่ดีบาปกับบุญนะคะ ทุกอย่างจะมีสมดุลของมันเองเนาะเพราะ ด้านร้ายของความตายก็ดีนะคะทำให้ทุกคนไม่ต้องยืดอายุอยู่ในโลกใบนี้ มากมายกว่าอายุที่ควรเป็นในอายุไม่แน่นอนของ เอ่อภพภูมิที่เป็น ชมพูทวีปนะคะ พวกเราอยู่ในชมพูทวีปเนาะที่เป็น ภพภูมิที่ คนอายุไม่เท่ากันแตกต่างกันสามารถตายตั้งแต่ยังไม่ทันเกิดหรือเกิดอยู่มาก็ตายเลยหรือว่าอยู่ยาวจนอายุประมาณอย่างน้อยก็แปดสิบนะคะเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้น่าจะเจ็ดสิบก็เริ่มมีคนเสียชีวิตมากมายแล้วนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราควรพิจารณากับความเป็นไปในความเป็น เรื่องที่เกิดดับนะคะ วันนี้เอาเรื่องที่มันเป็นเหมือนกับธรรมะรอบๆตัวมาส่งนะคะเพราะว่าเรามีความ ประทับใจความพอใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะ ภาพแตกต่างที่เรามองเห็นในบริเวณรอบตัวของเรามันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากเลยนะคะ แล้วเราก็เห็นแม้แต่ว่าสิ่งพวกที่มันอยู่ในน้ำเราเนี่ยในน้ำที่เป็นน้ำทะเลเนี่ยนะคะ ความเค็มกับสรรพสิ่งสรรพสัตว์ก็เกิดขึ้นได้นะคะไม่จำเป็นต้องอยู่กับน้ำจืดเท่านั้นเนาะ สิ่งใด สรรพสิ่งสรรพสัตว์ใดนะคะที่ทนกับ ความเค็มในทะเลเนี่ยมันก็เป็นการใช้ชีวิตอย่างปกติของเขาด้วยนะคะแม้แต่เชื้อโรคหรือว่าหนอนหรือว่าตัวเพียงหรือว่า หอยสิ่งที่เป็นสิ่งมีชีวิตแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้เดินไม่สามารถเดินได้นะคะเพียงแต่เกาะยึดแน่นอยู่กับก้อนหินเท่านั้นเนาะ ทำให้เราได้มองเห็นว่าสิ่งที่เขาก็พยายามจะแทรกตัวเพื่อให้ตัวเองเกิดมีชีวิตขึ้นได้เนี่ยทำให้เราได้เห็นว่าการที่จะเอาตัวรอดเนี่ยของแต่ละสรรพสิ่งสรรพสัตว์เนี่ยมันมี มันมีความน่าสนใจมากมายเลยค่ะ จริงๆแล้วเราอ่ะอยากจะใช้ ความเป็นไปในสิ่งที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันนี้นะคะว่าเราควรพิจารณาว่า ในโลกใบนี้ถ้าเรามีแต่ความ รักอย่างเดียวมันไม่ยุติธรรมนะคะต้องมีความร้ายบ้างแต่ว่าเรา ใช้ความเมตตาให้มากขึ้นนะคะ บางเรื่องต้องมีทั้งพระเดช ต้องเป็นความเป็นวินัยนะคะเป็นวินัยเป็นความ ต้องให้ผู้คนที่เข้ามาอยู่ในปกครองของเราได้เข้าใจเข้าถึงว่าระเบียบวินัยนั้นเป็นยังไงเนาะ และพระคุณนะคะเราก็ใช้ให้เป็นในช่วงจังหวะของการที่เราจะหยิบยื่นความเมตตาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องตรึกตรองและตระหนักเข้ากับ การใช้ชีวิตในช่วงจังหวะของเราใช้ชีวิตในปัจจุบันของตนเองเนาะ ผู้คนไม่มีใครจะมีโอกาสย้อนจากปีนี้ไปถึงปีย้อนหลังได้นะคะอดีตก็คืออดีต อดีต เงินซื้อไม่ได้นะคะความตายเงินก็ซื้อไม่ได้เช่นกันนะมีมากมายเท่าไหร่ก็ไม่สามารถเอาทรัพย์สินเงินทองใดๆไปแลกได้อดีตกับความตายเนาะ ความซื่อสัตย์ ก็ไม่สามารถที่จะเอาเงินทองมาแลกได้นะคะ แต่จริงแล้ว คนเราเนี่ยถ้ามีความซื่อสัตย์ มันจะสะสมพลังบวกไว้นะคะ ซื่อสัตย์บางคนก็เห็นว่าซื่อมากจนโง่เนาะ แต่ว่าอันนั้นก็คือการอนุมานหรือว่านิยามของคนที่มองเห็นเรา เราอย่าคิดเรื่องนั้นเลยนะคะ การที่เราเป็นคนซื่อสัตย์ เห็นจริงเห็นถูกนะคะ เราจะเป็นคนที่มีพลังแล้วก็ทำความเคารพในการตัดสินใจของตนเอง เราพอใจในสิ่งที่เราควรจะทำในปัจจุบันของเรานี้ ให้มันดีที่สุดในเรื่องพลังบวกแล้วก็เมตตาต่อกันต่อสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายและ พร้อมน้อมยอมรับในสิ่งที่เราไม่รู้เพื่อจะเรียนรู้จริงจังนะคะ อย่าไปอวดเก่งอวดดีกับสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะ แล้วบางครั้งหรือหลายๆครั้งยอมโง่บ้างก็ดีค่ะ เพื่อเราจะได้รู้ว่าแต่ละคนแต่ละท่านเขามีอะไรดีๆมาแลกเปลี่ยนให้เราได้เรียนรู้บ้าง บางทีเรารู้มากจนเราเนี่ยรู้สึกว่าตามผู้คนหรือตามโลกไม่ทันเนี่ยก็มีนะคะ อย่างเราคนพูดเนี่ยเราเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ แม้แต่อายุขนาดนี้บางทียังบอกเลยโอ้โหฉันแก่เกินไปที่ทำไมเพิ่งจะมารู้จักแบบนี้เพิ่งเห็นสิ่งนี้นะคะ มันทำให้เราได้เข้าใจถึงสัจธรรมความเป็นจริงว่าไม่มีอะไรที่จะดีไปทั้งหมดในบุคคลคนเดียวนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรที่ จะชั่วร้ายเลวร้ายไปทั้งหมดในคนคนเดียวนะคะ คนที่มองเห็นมหาโจรหรือว่า ผู้ที่ทำผิดที่สุดเป็นคนร้ายเป็นคนโหด แต่จริงในจังหวะที่ดีของเขาก็มีนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือคนที่ดีมีเมตตาพูดจาดีต่อเรา อบอ้อมอารีต่อเรา บางทีคนคนนั้นก็อาจจะเชือดเรา เชือดเฉือนเราจนถึงแก่ชีวิตได้เช่นกันนะคะ ไม่มีอะไรที่จะยั่งยืนและแน่นอนนะคะ การหยั่งจิตใจของมนุษย์นี่ยิ่งยากกว่าจิตอย่างจิตใจของ สัตว์เดรัจฉานที่เป็นหมาแมววัวควายนะคะ เพราะว่าสรรพสิ่งสรรพสัตว์เหล่านั้น ไม่มีสามัญสำนึกอย่างมนุษย์เราเนาะ แต่มนุษย์เราถ้ามีจิตใจที่โหดร้าย และเป็นคนที่ทำลาย ไม่ใช่เพียงแต่คนคนเดียวนะคะ สามารถทำลายประเทศ ทำลายโลก ทำลายความเป็นมนุษยชาติของเราได้อย่างมากมายทีเดียวเลยเลยค่ะ เราได้เห็นความ ยุติธรรมกับอยุติธรรมที่มันเกิดขึ้น จริงๆอสมดุล หรือความสมดุลกันเนี่ยมันมีแตกต่างกันนะคะ สิ่งที่คนบางคนเราเกิดมาเหมือนจะไม่ได้รับความยุติธรรมต่อชีวิตก็เป็นบุพกรรมนะคะ บุพกรรม ของเขา แล้วก็สิ่งที่ทำไมผู้คนสมบูรณ์พูนสุขในในการที่เอารัดเอาเปรียบ สังคมสังเอาเปรียบผู้คนในวง จรของชีวิตในการที่เราใช้ชีวิตในการที่เป็นห่วงโซ่นะคะ อันเนี้ยทำให้ผู้คนโลภโลภแล้วก็ใช้ ความเอารัดเอาเปรียบเหนือสิ่งที่มันควรจะเป็นจากการเมตตานะคะ บางทีการใช้การโฆษณาในทางที่ โลภและมักได้อย่างเดียวก็สร้าง กลุ่มคนให้เป็นคนที่มีความ ปรารถนาหวังได้แล้วก็ ไม่มีการเผื่อแผ่นะคะ ทุกอย่างจะต้องมีการแลกเปลี่ยนนะคะ ถ้าเราแลกเปลี่ยนด้วย เราถึงจะได้ในสิ่งที่มันเป็นความสำเร็จเนาะ ถ้าเราไม่แลกด้วยความหยาดเหงื่อหรือความอดทนนะคะ เราก็จะไม่ประสบความสำเร็จเช่นกัน แต่การค้ากำไรกับสังคมเนี่ย มันจะต้องมีการยืดหยุ่นด้วยนะคะ เขาถึงเราถึงเห็นว่า เอ่อกลุ่ม ของ การค้า อย่างเช่นสุราหรือแอลกอฮอล์ให้กับสังคมเนี่ย เขาถึงสร้างมูลนิธิขึ้นมาเพื่อ เผื่อแผ่แล้วก็แบ่งปันคืนให้สังคมนะคะ จริงๆแล้วเครื่องดื่มทั้งหลายก็เป็นอันตรายต่อชีวิตนะคะ ถ้าเราใช้มากหรือว่าติดจนเป็นแอลกอฮอลิซึมเนาะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าการคืนให้สังคมอีกแบบหนึ่งเช่นกันนะคะ แต่ยาเสพติดเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายผิดต่อชีวิตคนแล้วก็ทำให้ผู้คนที่เป็นคนปัจจุบันปกติกลายเป็นผู้ป่วยไปได้นะคะ อันนี้เราต้องเหลียวมองก็เหลือบมองสังคมในรอบๆตัวของเราด้วยเนาะ ถ้าเราทำงานอย่างด้านการท่องเที่ยวเนี่ย ถ้าเรามีทรัพยากรที่ดีนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติที่ดี เราก็ต้องรักษาดูแล แล้วก็ ใช้มันให้มีประโยชน์กับ ส่วนตัวเราเอง แล้วก็มีประโยชน์ต่อส่วนรวมด้วยนะคะ เราจะไม่พยายามเอารัดเอาเปรียบสังคมในชุมชนที่เราอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าเราเอารัดเอาเปรียบสังคมชุมชนที่เราอยู่ มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง กลายเป็นข้อด้อยที่ผู้คนเข้ามาเห็นในการใช้บริการในอย่างเช่นที่เกาะพะงันเนี่ย มันมีช่วงจังหวะของปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เข้ามาการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องทำความสะอาด หรือการเก็บขยะของ เกาะพะงันมีปัญหาจากที่เสียงสะท้อนของผู้ประกอบการและเสียงสะท้อนของคนที่เข้ามาเที่ยวเกาะพะงันนะคะ ว่าเขาเคยมาเที่ยวที่นี่เมื่อสิบปีก่อนสิบปีที่ผ่านมาหรือหลังสิบ ระหว่างสิบปีที่มาเนี่ย เกาะพะงันเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็สกปรกมีกลิ่นนะคะ จากกองขยะที่อยู่ริมถนนมากมายนะคะ แล้วการคัดแยกขยะก็ไม่ทำเป็นสากลนะคะ เพราะว่าเขาจะให้แต่ ประชาชนในชุมชนจัดการนะคะ แต่เขาไม่ได้ทำแบบสากลที่ เราเคยผ่านมาจากที่เราเคยไปอยู่ต่างประเทศมาเนาะ อันนี้ก็ เป็นเรื่องของสังคมชุมชนอีกนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการชมคลิปนะคะ